สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง True Crime Story ของเรานะคะ วันนี้เราจะนำเรื่องราวการหายตัวไปอย่างเป็นปริศนาของ Brianna Alexandra Maitland มาเล่าให้ทุกคนฟังกันค่ะ เมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคม ปี สองพันสี่ Brianna Maitland วัย สิบเจ็ด ปี หายตัวไปหลังเลิกงานที่ Black Lantern Inn ในเมืองมอนโกเมอรี รัฐเวอร์มอนต์ ในวันต่อมามีคนพบรถของแมทแลนด์จอดอยู่ที่โรงนาร้าง ซึ่งห่างจากที่ทำงานของเธอไปเพียงหนึ่งไมล์เท่านั้น ทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตั้งข้อสงสัยไว้ในหลายประเด็น แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังไม่มีเบาะแสเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ และการหายตัวไปของบรีแอนนาก็ยังไม่ได้รับการคลี่คลายจนถึงปัจจุบันนี้ เกิดอะไรขึ้นกับเธอ เธอจะไปไหน และเธอยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ เรามาฟังเรื่องราวของเธอกันเลยค่ะ บรีแอนนา อเล็กซานดรา แมทแลนด์ เกิดเมื่อวันที่ แปด ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก เธอได้รับการเลี้ยงดูเป็นอย่างดีจากบรูซและเคลลี่ แมทแลนด์ พ่อและแม่ของเธอ ในอีสต์แฟรงคลิน ซึ่งเป็นเมืองที่อยู่ไม่ไกลจากชายแดนแคนาดา ส่วนใหญ่บรีแอนนาจะใช้ชีวิตค่อนข้างปกติ แต่ในช่วงปีที่สองของเธอ สิ่งต่างๆในชีวิตของเธอก็เริ่มวุ่นวายขึ้นเล็กน้อย เธอได้ย้ายไปเรียนที่มัธยมปลายที่โรงเรียนแห่งใหม่ จากนั้นก็ย้ายออกจากบ้านของพ่อและแม่เธอ บรีแอนนาได้ย้ายไปอาศัยอยู่กับเพื่อน เธอไม่สามารถที่จะรับผิดชอบทั้งการเรียนและงานที่เธอทำได้ในเวลาเดียวกัน บรีแอนนาจึงตัดสินใจลาออกจากโรงเรียน เธอย้ายไปอาศัยอยู่กับเพื่อนสมัยเด็กของเธอ ที่ชื่อว่าจิลเลียน สตาล และเธอได้ลงทะเบียนเรียนในโปรแกรม จี ดี อี เธอทำงานอยู่สองอย่างคือ เป็นคนล้างจานที่ Black Lantern Inn และพนักงานเสิร์ฟที่ เค เจ Dinner ในเซนต์อัลบัน บรีแอนนามีความมุ่งมั่นในการสอบ จี อี ดี เพื่อที่จะเข้าเรียนต่อในมหาวิทยาลัย เธออยากประสบความสำเร็จในชีวิต วันศุกร์ที่ สิบเก้า เดือนมีนาคม ปี สองพันสี่ แมทแลนด์เข้ารับการทดสอบโปรแกรม จี อี ดี ของเธอในตอนเช้า และหลังจากการเสร็จสิ้นการทดสอบ เธอและแม่ของเธอ ก็พากันไปช้อปปิ้ง แต่พ่อของเธอไม่ได้อยู่ที่นิวยอร์กในเวลานั้น เคลลี่ แม่ของแมทแลนด์บอกว่า เธอมีกำลังใจที่ดีในการทดสอบ และพูดคุยเกี่ยวกับการเรียนมหาวิทยาลัยในอนาคตของเธอ หลังอาหารกลางวัน แมทแลนด์และเคลลี่แม่ของเธอ ใช้เวลาในช่วงบ่ายในการทำธุระและซื้อของ ในขณะที่พวกเขากำลังยืนต่อคิวชำระเงินที่ร้านค้า เคลลี่ก็เห็นบางสิ่งบางอย่างที่ดึงดูดความสนใจของแมทแลนด์ หลังจากนั้นแมทแลนด์ก็บอกกับแม่ของเธอว่า เธอจะต้องรีบกลับแล้ว จากนั้นเธอก็เดินออกจากร้านไป เคลลี่ซื้อของเสร็จและออกจากร้านไปเพื่อพบบรีแอนนาที่ลานจอดรถ เคลลี่ได้สังเกตเห็นว่าลูกสาวของเธอดูไม่ค่อยดี หวั่นไหวและมีความตื่นตระหนกอยู่ตลอดเวลา บรีแอนนาบอกกับแม่ของเธอว่า เธอจะต้องกลับบ้านแล้วเพื่อเตรียมตัวสำหรับการเข้ากะที่ Black Lantern Inn ซึ่งเป็นร้านอาหารที่อยู่ในมอนโกเมอรี เคลลี่ไม่อยากถามเธอว่าเกิดอะไรขึ้น จึงรีบไปส่งบรีแอนนาที่บ้านของเจอรี่ในระหว่างเวลาประมาณสามโมงครึ่งถึงสี่โมง ก่อนที่จะออกไปทำงาน แมทแลนด์ได้ทิ้งโน้ตให้จิลเลียน โดยบอกว่าเธอจะกลับมาในช่วงเย็น แต่จิลเลียนกลับไปเยี่ยมครอบครัวในช่วงสุดสัปดาห์นั้น เธอจึงไม่เห็นบันทึกข้อความของบรีแอนนา หลังจากนั้นแมทแลนด์ก็มุ่งหน้าไปยังที่ทำงานของเธอ ด้วยรถเก๋งโอสโมบิลปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ซึ่งรถคันนี้เป็นของแม่เธอ หลังจากเลิกงานที่ Black Lantern Inn แมทแลนด์ก็ตอกบัตรและออกจากที่อาคารเวลาประมาณ ห้าทุ่มยี่สิบนาที ในคืนนั้น เธอได้บอกกับเพื่อนร่วมงานของเธอว่า เธอต้องกลับบ้านและพักผ่อน ก่อนที่จะไปทำงานที่สองในเซนต์อัลบันในวันรุ่งขึ้น ให้การของพยานบอกว่า แมทแลนด์อยู่คนเดียวในรถของเธอ ตอนที่เธอขับออกจากที่ลานจอดรถ ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบ มีนาคม ปี สองพันสี่ เจ้าหน้าที่ตำรวจของรัฐเวอร์มอนต์ได้รับแจ้งเกี่ยวกับรถที่ถูกทิ้งร้างไว้ ในเมืองมอนโกเมอรี รัฐเวอร์มอนต์ เมื่อเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบ ก็พบรถโอสโมบิลเดลต้า รุ่นปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า สีเขียวจอดอยู่ ซึ่งชนเข้ากับด้านข้างของโรงนา ในลักษณะที่กันชนหลังติดอยู่กับฐานของบ้าน ยางหลังยกขึ้นและไม่สามารถใช้งานได้ นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังไม่พบใครอยู่ภายในรถ หรือภายในบ้านร้างที่ถูกทิ้งไว้ แต่มีสิ่งของหลายอย่างที่เจ้าหน้าที่พบภายในรถ รวมถึงยารักษาโรคไมเกรน ใบขับขี่ เครื่องสำอาง คอนแทคเลนส์ และเช็คเงินเดือนที่ยังไม่ได้ขึ้นสองใบจาก Black Lantern Inn ที่เป็นที่ทำงานของ Brianna Maitland ของบางส่วนของเธอตกเกลื่อนพื้นภายในหน้ารถ แจ็คเก็ตขนแกะของผู้หญิงที่ถูกพบในทุ่งใกล้ๆกับรถของ Brianna แต่เมื่อเจ้าหน้าที่ทำการตรวจสอบก็พบว่าไม่ใช่ของ Brianna เจ้าหน้าที่ตำรวจสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นอุบัติเหตุทางรถยนต์ และเจ้าหน้าที่ก็ได้นำรถไปซ่อมที่อู่ที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียง พ่อและแม่ของ Brianna ไม่ได้รับแจ้งเกี่ยวกับรถที่เกิดอุบัติเหตุ จนกระทั่งห้าวันหลังจากที่พบรถ ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ปี สองพันสี่ Brianna ไม่ได้ไปทำงาน เพื่อนร่วมงานของเธอก็ไม่มีใครทราบว่าเธอหายตัวไป ในวันอังคารที่ ยี่สิบสาม มีนาคม ปี สองพันสี่ จิลเลียนกลับมาจากการไปเยี่ยมครอบครัว และเธอก็ได้พบข้อความที่แมทแลนด์ทิ้งไว้ให้กับเธอ เมื่อเธอไม่เห็นแมทแลนด์อยู่ภายในที่พัก เธอก็คิดว่าแมทแลนด์อาจจะย้ายกลับไปอยู่กับพ่อแม่และน้องชายของเธอในอีสต์แฟรงคลิน จิลเลียนจึงโทรหาพ่อแม่ของ Brianna เพื่อสอบถาม และก็ได้รู้ว่าแมทแลนด์ไม่ได้กลับไปที่บ้าน แคลรี่ แม่ของแมทแลนด์เริ่มมีความกังวลใจ จึงโทรหาเพื่อนและเจ้านายของ Brianna แต่ก็ไม่มีใครเห็นหรือพูดคุยกับเธอเลย ตั้งแต่คืนนั้นที่เธอทำงานเป็นครั้งสุดท้าย วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม ปี สองพันสี่ บรูซและเคลลี่ ได้เข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจรัฐเวอร์มอนต์ เรื่องการหายตัวไปของลูกสาวของพวกเขา ในเวลานั้นตำรวจพบว่ารถโอสโมบิลอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้ แต่ในเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไม่ได้สงสัยอะไร หากเธอเกิดอุบัติเหตุ และหลังจากเกิดอุบัติเหตุ เจ้าหน้าที่ตำรวจคิดว่าเธออาจจะวิ่งหนีหายไป เนื่องจากเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่พบหลักฐานใดๆในที่เกิดเหตุ แต่ตำรวจก็ยังคงทำการสืบสวนต่อไป เจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำสุนัขเคนายเข้ามาช่วยค้นหาบริเวณรอบๆโรงนา ด้วยการเดินเท้า แต่ก็ไม่พบวี่แววของบรีแอนนา ในวันอังคารที่ สามสิบ มีนาคม ปี สองพันสี่ รถของบรีแอนนาถูกตรวจสอบโดยห้องปฏิบัติการของรัฐเวอร์มอนต์ แต่ก็ไม่พบความผิดปกติใดๆ เจ้าหน้าที่ตำรวจเจอ ดี เอ็น เอ ในที่เกิดเหตุ แต่ทางการปฏิเสธที่จะเปิดเผยเบาะแสนี้ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตั้งข้อสันนิษฐานไว้หลายประเด็นคือ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตั้งข้อสันนิษฐานไว้หลายประเด็นเช่น คลีลีลาครอส อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องในการหายตัวไปของบรีแอนนา แมทแลนด์ก็เป็นได้ สามสัปดาห์ก่อนที่บรีแอนนาจะหายตัวไป เธอได้มีปัญหาในงานปาร์ตี้กับคลีลีลาครอส ที่เป็นเพื่อนเก่าของเธอ แต่บรีแอนนาก็ไม่ได้ตอบโต้อะไร แม้ว่าสาเหตุของเรื่องนี้จะไม่มีความชัดเจน แต่พยานบางคนก็บอกว่าอาจจะเกิดจากความหึงหวง เนื่องจากบรีแอนนาจะมีนิสัยค่อนข้าง friendly เข้ากับทุกคนได้ดี หลังจากงานปาร์ตี้คืนนั้น แมทแลนด์ต้องเข้ารับการรักษาตาดำ ใบหน้าและจมูกที่หัก เธอได้ยื่นเรื่องร้องเรียนทางอาญา ซึ่งยังคงค้างคาอยู่ในขณะที่เธอหายตัวไป สามสัปดาห์หลังจากการหายตัวไปของเธอ อัยการเขตได้ถอนคำฟ้อง แม้ว่าพ่อและแม่ของเธอจะคัดค้านก็ตาม มีพยานคนหนึ่งบอกว่า คลีลี ได้พูดกับเพื่อนของเธอว่า บรีแอนนาไม่อยู่แล้ว ข้อสันนิษฐานต่อมาคือ บรีแอนนา แมทแลนด์ อาจจะตกเป็นเหยื่อของผู้ที่กระทำผิดทางกฎหมาย เมื่อพิจารณาคดีจากมลรัฐนิวแฮมป์เชียร์ ที่ซึ่งมีผู้พบเห็นมอร่าเป็นครั้งสุดท้าย อยู่ห่างจากมอนโกเมอรีประมาณ เก้าสิบ ไมล์ บางคนก็สันนิษฐานว่ากรณีของบรีแอนนาอาจจะเชื่อมโยงกับการหายตัวไปของมอร่า เมอเรย์ นักศึกษาพยาบาลชาวแมสซาชูเซตส์ ที่หายตัวไปเมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันสี่ ใกล้กับเมืองเฮเวอร์ฮิลล์ รัฐนิวแฮมป์เชียร์ อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุทางรถยนต์ และยังไม่มีใครพบเห็นเธอ เจ้าหน้าที่ตำรวจ เอฟ บี ไอ เข้าพบกับตำรวจท้องถิ่น เพื่อที่จะเข้าตรวจสอบความเชื่อมโยงที่เป็นไปได้ระหว่างทั้งสองคดี ซึ่งรวมถึงข้อเท็จจริงที่ว่าผู้หญิงทั้งสองหายตัวไป หลังจากเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์ และทิ้งข้าวของเอาไว้ ทั้งสองเป็นหญิงสาวที่มีผมสีน้ำตาลที่มีเสน่ห์และมีความคล้ายคลึงกันมาก แต่คดีทั้งสองได้รับการพิจารณาในภายหลังว่าไม่มีความเกี่ยวข้องกัน อีกข้อสันนิษฐานหนึ่งคือ Brianna อาจจะไปโดยความสมัครใจของตัวเอง จากคำบอกเล่าของเพื่อนและคนรู้จักเธอ Brianna ได้พูดถึงการเดินทางระยะสั้นออกนอกพื้นที่ทำให้บางคนเชื่อว่าเธออาจจะเดินทางออกนอกเมือง และพยายามเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่อื่น แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไม่สามารถหาหลักฐานใดๆ ที่บ่งชี้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง ข้อสันนิษฐานต่อมา Brianna แมทแลนด์อาจจะถูกลักพาตัวไป พ่อแม่ของ Brianna เชื่อว่ามีกลุ่มคนที่เกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของเธอ และพวกเขาไม่เชื่อว่าผู้กระทำผิดมีเพียงแค่คนเดียว ในปี สองพันหก มีผู้หญิงคนหนึ่งปรากฏในวิดีโอของกล้องวงจรปิดของร้านค้าแห่งหนึ่ง ในแอตแลนติกซิตี้ รัฐนิวเจอร์ซีย์ ที่ดูคล้ายกับบรีแอนนาอย่างมาก ผู้หญิงคนนี้อยู่กับผู้ชายคนหนึ่ง ตำรวจในรัฐเวอร์มอนต์จึงรีบเข้าไปตรวจสอบ แต่อย่างไรก็ตาม พวกเขาก็ไม่สามารถระบุตัวตนของผู้หญิงคนนั้นได้ ครอบครัวของแมทแลนด์ก็ได้เห็นวิดีโอนี้ด้วย แต่แม่ของบรีแอนนาไม่เชื่อว่านั่นคือบรีแอนนา ในปี สองพันเจ็ด มีการค้นพบกางเกงยีน ใกล้กับบริเวณที่มีผู้พบเห็นบรีแอนนาเป็นครั้งสุดท้าย ตำรวจได้เข้าตรวจสอบพื้นที่อีกครั้ง แต่ก็ไม่พบหลักฐานใดๆที่สำคัญ ไซส์ของกางเกงยีนมีขนาดใกล้เคียงกับของบรีแอนนา แต่ก็ยังไม่ชัดเจนว่าเป็นของเธอหรือไม่ กว่า สิบแปด ปีผ่านไป นับตั้งแต่การหายตัวไปอย่างไร้คำตอบของบรีแอนนา แมทแลนด์ ก็ยังมีคำถามที่ยังไม่ได้รับคำตอบอีกหลายข้อ มีผู้ต้องสงสัยจำนวนหนึ่งหลังจากการหายตัวไปของเธอ แต่ส่วนใหญ่จะเสียชีวิตหรือย้ายออกจากรัฐไปแล้ว ดังนั้นจึงไม่ยืนยันว่าจะมีเบาะแสใหม่ๆเกิดขึ้นเร็วๆนี้หรือไม่ Brianna แมทแลนด์ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการว่าเธอเป็นบุคคลที่หายสาบสูญจนถึงปัจจุบันนี้ หากมีข้อมูลใหม่ๆเพิ่มเติม เราจะนำมาอัปเดตให้ฟังกันอีกครั้งนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ